อาหารเที่ยงมื้อนี้นะคะก็สิมีกุ้งลายเสือเด้อค่ะ กุ้งลายเสือ ดาดก่อนค่ะ เนี่ย บ่มีเส้นข้าวปุ้นเราก็ ลวกเส้นสปาเกตตีเด้อค่ะ นี่ ต่อมานะคะก็สิมีตำหมักแตงขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้เด้อค่ะกำลังตำหมักแตงค่ะ เดี๋ยวจังใดกับคอยติดตามกันต่อไปจ้ะ พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟพี่น้องตำหมักแตงสปาเกตตี้ กับกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมากินกับสาวจันปารีสเด้อค่ะเด้อ พร้อมแล้วเราก็ไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวจันปารีสตามเคยเด้อค่ะ สาวจันก็สิพามากินตำบักแตง บักแตงตำแตงกุ้ง ลายเสือแล้วก็มีสปาเกตตีนะคะ เพราะว่าสาวจัน กินสปาเกตตีก็คือหยังก็เพราะว่ามันทดแทนข้าวปุ้นนะคะเส้นข้าวปุ้นบ่มีพี่น้องนะคะเพิ่งมาจากเมืองไทย ก็เลยบ่มีเส้นข้าวปุ้นบ่ทันได้ไป หาซื้อ เนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้มันก็เป็นมื้อหยุดนำมื้อสิบสี่กุมเอ่อสิบสี่กรกฎาเนาะของฝรั่งเศสจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปซื้อนะมันเป็นวันหยุดนะคะเนาะ มาค่ะเว้าอย่าเว้าหลายอย่าให้ห่างมาจัดการกันเลยค่ะพี่น้องคำแหลกแหกมานเด้อค่ะตำบักแตงกับเส้น เฮาเอาตามที่เฮาแบบมีอยู่ในเฮือนนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะ บ่ต้องหาหยังยากนะมาค่ะ อืมอืม ครับ เนี่ยผัก ผักก็แบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ซิมเบิ่งก่อน <laughs> อืม อืม กุ้งลายเสือ ซื้อมาเมื่อวาน ฟ้าวไปห้างเลิกงานมาก็ฟ้าวไปเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าปิดค่ะ ลืมเกือบลืมไปเลยเด้เกือบบ่มีหยังกินแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ลูกชายข่อยมันเห็นกุ้งก็จะย่างข่อยย่อยมาแล้วบัดนี้ อยากกินนำแม่ได้บัดนี้อยากกินกุ้งพี่น้อง ลูกชาย นะจอบมาละจอบมาละ เสือโคร่งมาแล้วบัดนี้ <laughs> เสือโคร่งเขากล้องนำแล้วพี่น้องเอ้ยนั่งลงลูกนั่งลงเออ นั่งลงพอจุ๊บแม่ก่อน จุ๊บแม่ก่อนขอแม่จังได จุ๊บก่อน น้ำลายไหลเลยได้บัดนี้ได้ได้กินกุ้งพี่น้องได้กินกุ้งอืม ลูกชาย ของมักเพิ่นน่ะพี่น้องคะ น่ะน้ำลายเฮยล่ะนั่นนั่นนั่งลงแม่บอกให้นั่งลง นั่งลงก่อนอย่ามายุ่งกับหม่ามะ แซ่บเด้อ อืม อืม กินบะสปาเกตติ เดี๋ยวกินทีหลังลูกให้แม่กินก่อน บ่ยอม ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง อันนี้มันมันอยู่ในพริกพี่น้องบ่อยากให้มันบ่อยากให้เพิ่นกินเด้อ บ่ได้แม่นหยังดอกบ่อยากให้เพิ่นกินเพราะว่า มันเผ็ดเดี๋ยวเพิ่นสิท้องเสีย มีจงไว้ให้เพิ่นอยู่สามโต จงไว้ให้ลูกชายเพราะว่ากินอีหยังหยังเสียกะเวลาลูกชายมักเนาะ ก็สิเฮ็ดเพื่อเพิ่นนำ จงไว้ให้เพิ่นอยู่ อันนี้มันเผ็ด ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นกินพี่น้อง เปลือกมันคือติดหนอ บ่ได้ย่างเอาพี่น้องข่อยดาดใส่เอกระทะ เพราะว่าบ่ได้ก่อไฟเนาะมัน อันนี้ ถ้าซื้อของมาหลายๆค่อยก่อไฟอยู่ข้างนอกในสวนอากาศมันดีย่างของปิ้งย่างจังซี้ ตำใส่ปลาแดกนัวๆแซ่บ ทางเมืองไทยเป็นอย่างไรเนาะค่ะ ฝนตกบ่ ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะค่ะเนาะ ทั้งฝนทั้งร้อนทั้งแดดนั่นล่ะก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางเมืองไทยก็ได้ ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนค่ะทำมาค้าขึ้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ ให้ได้เงินเดือนหลายๆผู้ใดเอผู้ใดเปิดร้านขายของก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อจ้ะ ทุกมื้อนี่เฮาก็ต้องหา เอ รายได้เสริมเนาะอืม บางคนก็เปิดยูทง YouTube บางคนก็ เอาคลิปลงเฟซเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เปิดให้สร้างรายได้เลยเลย ในฟงในเฟซน่ะนะพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ หาคนหาความรู้เอาเด้อ ค้นหาความรู้เพื่อที่จะแบบมีรายได้เข้ามาคนอื่นเขาเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ สรรหาเอาพี่น้องอันใดมันสิได้กินได้อยาก อยู่ซื่อๆมันก็บ่ได้เด้พี่น้องเพราะว่าเงินมันบ่ได้ตกมาจากฟ้าเนาะ หาข้าวหาน้ำมากินนำสาวจันเด้อพี่น้อง <laughs> สาวจันอยู่ปารีสจ้า มื้อมื้อแลงนี่เขาเจ้าสิไปเบิ่งไฟเด้จุดพลุอยู่ไอ้หอไอเฟิลน่ะนะแต่สาวจันก็บ่ค่อยอยากไปปานใดมัน ไปผู้เดียวย้าน คนมันหลายเวลาเอนั่นมา อันตราย อยากเบิ่งเบิ่งในโทรทัศน์พี่น้อง เคยไปแล้วคนหลายคัก เพราะว่าสาวจันบ่ได้อยู่ในปารีสอยู่นอกเมือง วงแหวนรอบนอกน่ะนะ อืม อยู่เขตเก้าสามพี่น้อง สาวจันอยู่เขตเก้าสาม ถ้าคนฝรั่งถ้าคนอยู่ฝรั่งเศสเขาเจ้าก็สิฮู้ดอกว่าแถวใด ติดกับเออใกล้ๆกับโนซีช่องอะ กลับเมืองไทยเดือนที่แล้วม่วนอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้ไปอยู่บ้าน อยู่อุบล ไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่อุบลน้องสะใภ้เช่าอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ เพราะว่า ไปเฮือนบ่มีคนดูแล บ่มีคนพาเที่ยว ก็เลยได้อยู่อุบลกับน้องสะใภ้กับน้องชายหลาน ไปเฮ็ดงานซอย ไปเฮ็ดงานซอยซอยน้องชายเพิ่นเปิดร้านไอ้ ไอ้ ปิ้งย่างนะค่ะปิ้งย่างหมูกระทะนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอุบลก็ไปซอยกันเด้อ อุดหนุนกันพี่น้องส่งเสริมกันเด้อพี่น้องอย่าถิ่มกันเด้อ ร้านชื่อร้านเอโกดังค่ะโกดัง บุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ โกดังบุฟเฟ่ ทะเลเผาหมูกระทะเออ อยู่ตามเพจนะคะผู้ใดอยู่อุบลก็ search ในเพจได้เลยค่ะเพจอุบลน่ะนะอืม โกดัง บุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะ อยู่ซอยเอ่ออยู่ซอยไอ้สนิทอยู่ซอยสนิทหกพี่น้อง ซอยแบบใกล้ๆกับเซเว่นน่ะ ได้ไปบ้านเฮากับม่วนพี่น้องม่วนคัก อืม สาวจันก็บ่ค่อยได้ไปหาไผพี่น้องเอ้ยอยู่แต่บ้านอยู่แต่ในหันล่ะก็เที่ยว ไปโขงเจียมนำแหน่เอ่อน้องชายพาไปเที่ยวน้องสะใภ้พาไปเที่ยวโขงเจียม ไปไหว้พระธาตุหนองบัว อืม ก็ มากรุงเทพก็มีหมู่พาไปเออวัดหัวลำโพงเนาะ ไปเฮ็ดบุญนะคะ ไปเฮ็ดบุญแล้วก็ไปเที่ยวเฮาไปเที่ยวเนาะ ไปวัดหัวลำโพงแล้วก็ไปห้าง ไอคอนสยามนะคะ แถวโขงเจียมก็สิมีวัดคือว่าว่า อหย่างมันลำคั่งมา ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะนะ วัดเอค่ำค่ำคูหาสวรรค์นั่นนะค่ะอืม วัดของหลวงพ่อเอ่อหลวงปู่ คำคำคำมิ่งนะคะคำมะเอ่ออหย่างนะคำมะ นิ่งนะอืม ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เขามาเบิงสาวจันปารีสเขามาเบิงลูกหลานเนาะ ก็สนับสนุนกันพี่น้องเฮา ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยค่ะ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกค่ะ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้สาวจันปารีสนะคะนะ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ แซ่บ ลูกชายก็ท่า ลูกชายท่ากินกุ้ง อืม เมิดดีๆเด้อเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นของคอยเด้อเนี่ย เหลือแต่น้ำ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวจันก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้สาวจันปารีนำเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ